สวัสดีจ้า มาแล้วมาแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ พี่ฝนนะคะ Perfect Beauty มาแล้วจ้า มาทักทายกัน วันนี้วันที่เท่าไหร่ 26 <laughs> แล้ว วันนี้นะคะเราจะมาฝึกฝนนะคะ ดึงดูดสิ่งที่ปรารถนากันนะคะกับ 5 ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ เอาไปใช้เอาไปฝึกฝนกันนะคะ ใช้ได้กับทุกเรื่องราวเลยนะคะ โอ้ว้าวเป็นเช่นไรเดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงเช็คภาพแป๊บหนึ่งนะ บอแมนขอทาน
บ่แม่นขอทาน บ่ต้องการเศษใจเก็บเอาคืนไป
ต่อไปนี้เราจะ ได้ไม่ต้องแบบขอใครเนาะหาเองก็ได้
คันไผมาพ้อกัน
<laughs> รู้วิธีแล้วเอาไปใช้เองนะคะ
บ่แม่นคนดีแต่ก็เลือกอยู่ดอกว่าอย่าสิมาทำท่า คันบ่เคยฮักกันเล
กัน แล้ว
ย
ร้องก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ต่อก็อยากนิดๆ
อยากคบกับเจ้า
<laughs> เข้าใจ
เข้าใจ แน่ๆอยากสิเข้าไป take care ดูแลหัวใจให้นวลอองต้องให้ได้เป็นคู่ครองให้ได้เป็นแม่ของบักคำน้อยให้ได้เป็นคนฮักไม่อยากเป็นแล้วคนคอยสุดท้ายเลยก็บอก
ดูแลหัวใจ <laughs> ทดสอบทดสอบฮัลโหลทดสอบ
กับรอยยิ้ม
ทดสอบไปค่ะฮัลโหล test ทดสอบนะคะ อะไรไม่เก่งก็ฝึกฝนได้นะคะ อะไรไม่รู้ก็สามารถเรียนรู้ได้เนาะก็ง่ายๆแค่นี้นะ เราต้องเป็นที่พึ่งให้กับตัวเราเองนะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ได้แค่นี้ก็ต้องไปเพราะมันไม่ใช่เนื้อคู่ไม่ใช่
ไม่มีใครอยู่กับเราได้ตลอดรอดฝั่งนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาวิธีการของเราให้ได้
ต้องอยู่ไปเพื่ออะไรต้องการความรักและไม่ใช่แค่เศษใจ เอาตายหาใหม่
ขอเวลาสักครู่หนึ่งจ้า
ดีกว่า
เมื่อกี้อาจจะไปผิดที่ผิดทางนะคะ โอ้ ไม่รู้เมื่อกี้หายไปไหน <laughs> ก็จะแบบว่าเล่นๆกับตัวเองนิดนึงนั่นก็คือแบบว่างงๆนะคะ มา เขย่าอารมณ์ให้หัวใจเราหน่อยเนาะ สักครู่เดียว ใช่ ขออนุญาตสักครู่เดียวนะคะคุณผู้ชมทางบ้าน วันนี้ออกไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่าเอ่ย บางคนอาจจะหยุดเนาะบางคนอาจจะทำงานนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะ
กับเจ้าเข้าใจ แน่แม่
ทุกคนล้วนมีหน้าที่เป็นของตัวเองนะคะ
สิเข้าไป
อันนี้เราเข้าใจตรงกัน
ดูแลหัวใจให้มันนวลอ่องต้องให้ได้เป็นคู่ครองให้ได้เป็นแม่ของบักคำน้อยให้ได้เป็นคนหักบ่อยากเป็นแล้วคนคอยสุดใจเลยแต่หอย
กับรอยยิ้มเอ่ยพอได้พอได้ <laughs> นิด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 เดี๋ยวไปฝึกมาใหม่ไม่เป็นไรนะคะ เราต้องมีครั้งแรกเสมอ <laughs> เราต้องมีก้าวแรกกันเสมอนะคะ ไปถึงไหนแล้วล่ะเนี่ยพี่ฝน
บ่แม่นว่าบ่มีไผ
อ่ะแบตจะหมดแล้ว
คบกับเจ้า
เข้าใจแน่แม่ เข้าใจแน่แม่
อยากสิเข้าไป take care ดูแลหัวใจ
โอเคค่ะก็มาเลยดีกว่านะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเพราะว่าเวลาของทุกคนมีค่ามากๆเลยนะคะเชื่อว่าเป็นเช่นนั้นเวลาของพี่ฝนก็มีค่าเช่นกันเนาะเพราะทุกเวลานะคะ ที่กำลังนะคะจะจ่ายไปในแต่ละวันนั้นรู้สึกว่าโอ้ มีค่ามากเลยนะคะไม่อยากจะสูญเสียแม้แต่วินาทีเดียวหนึ่งเลยนะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะจากที่เมื่อวานนี้เนาะเราน่าจะหยุดต่อมสงสัยกันได้แล้วนะคะ แต่ตรงกันข้ามคือเราเริ่มนะคะใส่ความเชื่อมั่นนะคะด้วยการใส่พลังงานให้กับตัวเองแบบว่า 100% เต็มนะคะต่อไปนี้เนี่ยใครแบบว่ามาอ่อนแอนะคะอ่อนดอยใส่ก็ บอกเขาว่าให้ใส่พลังงานกับตัวเองเยอะๆนะเป็นกำลังใจให้นะคะและเช่นกันก็คือพี่ฝนนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะแฟนคลับทุกคนเลยนะคะ FC ทุกคนเลยนะใครมาติดตามก็เชื่อว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะพี่ฝนตั้งใจให้นะอะไรที่เป็นประโยชน์นะคะแล้วมันจะทำให้ผู้คนเนี่ยนะมีชีวิตที่เรียกได้ว่านะคะสุขนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะจะทำให้เขานั้นประสบความสำเร็จในชีวิตได้แบบง่ายนะคะง่ายสบายๆนะต่อไปนี้อะไรที่แบบว่าเฮ้ยมันเหนื่อยมันแบบก็ขยันแล้วนะทำแบบเต็มที่แล้วนะ 100% แล้ว7วันเต็มแล้วเนี่ยนะทำอย่างไรถึงจะมีมากขึ้นนะคะอันดับแรกเลยเราจะต้องขยายนะคะความคิดของเราให้ใหญ่นะคะขยายความรู้สึกของเราให้กว้างออกไปนะคะและที่สำคัญนั่นก็คือขยายสภาพจิตใจนะคะขยายจิตขยายใจนะคะเปรียบดังเป็นภาชนะนะวันนี้เนี่ยถ้าใครนะคะ ใช้จินตนาการดูก็ได้สมมุติว่ามีเงิน <laughs> สมมุติว่ามีเงินอยู่ประมาณ100 ล้านบาทนะคะ แต่เราเนี่ยมีแค่2มือนะคะเราจะทำอย่างไรดีเราถึงจะได้มานะคะจะทำอย่างไรดีคะอันดับแรกต้องมีความคิดก่อนถูกไหม อันดับที่2ก็คือต้องใส่ความเชื่อมั่นนะคะให้กับตัวเองแบบ 100% เต็มเลยว่าฉันคู่ควรนะคะ อันดับที่3ก็คือต้องขยายจิตขยายใจนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าทุกอย่างต้องผสมผสานลงตัวกันนะคะมาไม่งั้นไม่มีแบบว่าเขาเรียกอะไรมันจะได้แบบกระท่อนกระแท่นนะคะได้มาก็แบบเศษเสี้ยวนะคะอันนี้เป็นการฝึกฝนนะ อยากเห็นอะไรล่ะเขาเรียกอะไรแม้แต่นะคะท้องทะเลเราก็สามารถใช้นะคะเป็นจินตนาการได้ว่าโอ้โหในท้องทะเลเนี่ยมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ย มีประโยคนึงพี่ฝนแบบว่าชอบมากเลยนั่นก็คือโลกใบนี้นะคะมั่งคั่งเหลือเฟือมากๆนะคะและที่สำคัญคือมันมีเพียงพอสำหรับทุกคนบนโลกใบนี้ว้าวนะคะพอรู้คำนี้แล้วแบบโอ้โหใจพองฟูเลยนะอ้าวมาเลยนะคะมาเลยนะมาฝึกกันเลยดีกว่านะกับ5ขั้นตอนนี้นะคะดึงดูดสิ่งที่ใจปรารถนานะคะเรื่องนี้เนี่ยเอาไปใช้กับอะไรก็ได้นะเอาไปลองปรับใช้กับอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นความรักนะการงานเนาะที่สำคัญคือการเงินนะคะพอทุกคนปรารถนาอยากจะได้เงินเยอะๆอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวพี่ฝนจะเอาในเรื่องของการเงินนะคะเข้ามาให้ด้วยว่ายังนะคะเรายังติดปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่านะคะทั้งที่ใจอยากแต่ทำไมผลลัพธ์มันน้อยเหลือเกินนะก็ค่อยๆติดตามกันไปเนาะแต่ซีรีส์นี้นะคะมันเป็นจิ๊กซอว์นะคะที่เรียกได้ว่าเราอยากจะมีชีวิตที่เรียกได้ว่าขอแบบง่ายๆสบายๆไม่ต้องทำงานหนักนะคะขอทำแบบง่ายขอทำแบบง่ายหน่อยนะคะหนักในที่นี้หมายถึงนะคะหมายถึงไม่ต้องเครียดนะคะแบบ หมายถึงแบบหัวเราะไปทำไปอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นึกออกไหมคะทุกคนไม่ต้องแบบมานั่งเครียดมานั่งแบบปวดหัวเกาหัวนะคะผมร่วงแล้วร่วงอีกนะ โอเคเนาะเข้าใจตรงกันนะคะเริ่มเลยนะคะนั่นก็คือสมมุติว่าเราอยากจะดึงดูดเงินสักก้อนหนึ่งนะคะอาจจะด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่อาจจะลงทุนอาจจะ นักลงทุนใช่ไหมคะใกล้สิ้นเดือนแล้วถูกไหมเอ่ย ยกตัวอย่างนะคะอย่าบอกใครนะ <laughs> อันนี้เรารู้กันแค่นี้นะคะ มันก็เป็นอะไรที่แบบง่ายๆเนาะเปิดโชคเปิดลาภให้กับตัวเองนะคะอันดับแรกเลยเราจะต้องใส่พลังงานให้กับตัวเองว่าฉันเล่นเกมนี้เพื่อชนะ เราต้องอยู่ให้เหนือเข้าไว้นะคะเดี๋ยวอยู่ๆแบบกดนะคะตัวเล็กตัวน้อยว่าอุ้ยมันไม่คู่ควรกับฉันเลยฉันก็ไม่คู่ควรเลยไม่นะคะเราจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาดนะเราจะบอกตัวเองว่าฉันคู่ควรนะคะแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจมุ่งมั่น 100% เต็มเลยว่าฉันมาเล่นเกมนี้เพื่อชนะนะคะแล้วก็รู้สึกแห่งความแบบว่าเฮ้ย เป็นไปได้นะคะเชื่อมั่นนะตอกเสาเข็มให้กับหัวใจหัวจิตหัวใจนะคะเกี่ยวกับความคิดของเรานะคะให้แบบว่า 100% เต็มเลยนะ อันดับที่2ต้องทำอย่างไรนะคะต้องเข้าสู่กระบวนการแห่งการขอบคุณนะคะเพราะว่าการขอบคุณนี้นะคะเปรียบเสมือนคลื่นพลังงานอันสูงสุดนะคะเขาเรียกว่าความถี่ที่ละเอียดอ่อนนะ เป็นการขอบคุณเงินนะคะถ้าเราอยากได้เงินก็ขอบคุณเงินนะคะวันนี้พี่ฝนมีตัวอย่างคลิปมาให้ฟังด้วยนะคะเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะเอาไปปรับใช้กับตัวเองนะและทำทุกวันเนี่ยจะยิ่งดีเลยนะคะเขาบอกว่ายิ่งขอบคุณเรายิ่งได้รับเพิ่มนะคะวันนี้เราปรารถนาอะไรล่ะนะถ้าปรารถนาอะไรก็สื่อสารกันไปตรงๆนะคะแล้วก็ใช้พลังแห่งความขอบคุณด้วยความซาบซึ้งในหัวใจนะคะขอบคุณจนหัวใจพองฟูนะคะขอบคุณจนแบบขนลุกขนพองว่าโอ้ เนี่ยแหละคือคุณค่าที่ฉันคู่ควรนะ สักครู่นะคะเดี๋ยวมีคลิปนะตัวอย่างคลิปมาให้ฟังกันสั้นๆนะคะเดี๋ยวเอาไปลองปรับใช้ดูนะเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์มากๆนะจ๊ะ
ขอบคุณการเงิน ขอบคุณการเงินของฉันนะ ที่ต่อไปนี้ชีวิตฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันรู้สึกซาบซึ้งใจทุกครั้ง ที่เงินไม่ว่าจะกี่บาท ก็อยู่กับฉัน และเพิ่มพูนงอกเงยตลอดเวลา ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ ที่รักฉัน ที่ออกดอกออกผลออกลูกออกหลานมากมายมหาศาลให้กับฉัน ขอบคุณ ความสุขจากการหาเงินของฉัน ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตครอบครัวฉันไปตลอดกาล ขอบคุณเงินแห่งความสุขของฉัน ที่ออกไปสร้างคุณค่าให้กับ ตัวฉันเอง และผู้คน อีกมากมายมหาศาล
นะคะนี่เป็นตัวอย่างนะคะสำหรับการขอบคุณเงินนะ เป็นตัวอย่างที่ดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะเพราะว่าคนที่เขาทำให้ดูเนี่ยเขาเรียกได้ว่านะคะรอดนะจากผู้หญิงที่ติดลบ10 ล้านนะคะเกือบจะฆ่าตัวตายทั้งครอบครัวแล้วนะคะแต่ อยากมีชีวิตรอดนะคะแล้วรอดไม่พอนะคะอยากรุ่งเรืองเฟื่องฟูเพื่อช่วยเหลือผู้คนนะคะทั้งโลกใบนี้ไปด้วยกันนะ สุดยอดมากๆนะคะโอเคนะทุกคนนะ ต่อไปนะคะในเมื่อเราที่แบบว่าเราอยากจะทำเองแล้วเรารู้วิธีการแล้วว่าเราจะขอบคุณเงินอย่างไรนะคะเราก็มีเพลงนะคะมีตัวอย่างเพลงเนาะชื่อว่า Canon นะคะ นิดหน่อยนะเบาๆก็ Canon จะมีหลายเวอร์ชั่นมากๆนะคะ เขาเรียกว่าเป็นที่ยอมรับกันสากล <laughs> สกลนะคะสากลนะคะ <laughs> ว่าพี่ฝนเนี่ยตลกเหรอ <laughs> ก็น่ารักไปอะไรกรุบกริบไปนะคะ อันนี้จะเป็นแบบสไตล์ baby นะคะพี่ฝนชอบฟังแนว baby ก็จะเป็นแบบหน้านี้นะคะหน้าเด็กนะคะ baby เขาชอบแบบว่าฟังแล้วก็แบบนอนเนาะเคลิ้มๆเห็นไหมคะมีความสุขจะตายไปเนาะโอเค อันนี้คือตัวอย่างนะคะ นะก็เรียกได้ว่านะคะไปแล้วค่ะ3ข้อทันไม่เอ่ยนะคะข้อแรกก็คือฉันมานะคะเพื่อชนะฉันเล่นเกมนี้เพื่อชนะนะคะบวกกับความรู้สึกว่ามันเป็นของฉันอย่างแน่นอนนะคะข้อที่2นะคะให้ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เรานะคะปรารถนาจะได้รับนะคะแบบหัวใจแบบอิ่มเต็มพองฟูนะคะด้วยจิตที่ตั้งมั่นนะด้วยจิตที่สงบนิ่งนะคะบวกกับการนะใส่เพลงนะคะบรรเลงเข้าไปด้วยนะคะแล้วก็เริ่มแบบ ตั้งจิตตั้งใจนะคะเหมือนตอนที่เราจะอธิษฐานเนาะเราก็ต้องแบบตั้งจิตให้นิ่งที่สุดนะคะ เห็นไหมคะแล้วก็เริ่มภาพนะคะภาพที่เราปรารถนานะคะ ออกมาให้ชัดเจนเลยนะคะปรารถนาที่เท่าไหร่ ออกมาให้ชัดเจนนะคะ ชัดแบบไหนคะชัดแบบ Full HD เลยอย่างนี้ดีไหมอันนี้แบบ <laughs> ตัวอย่างกรุบกริบนะคะ นะคะก็เรียบร้อยไปแล้วเนาะ <laughs> ถือว่า เป็นอะไรที่ของขวัญนะคะ <laughs> ก็จะมีสัญลักษณ์ให้เนาะก็จะเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินนะคะเราต้องเปิดรับการไหลเงินเข้านะคะจากทุกทิศทุกทางทุกๆสกุลเงินเลยนะ โอเคยังไม่พอนะคะเอาแบบนี้เลยจ้านะคะขอจัดมาแบบนี้เลยนะจ้าเอาเป็นแบบว่าดูดแบบท่อนะคะท่อพับคอนกันเลยทีเดียวนะคะเราจะไม่แบบว่าเล็กๆน้อยๆนะคะไม่ถ้าเราจะทำเราต้องแบบยิ่งใหญ่นะ <laughs> เห็นไหมใส่พลังแบบว่าสุดๆไปเลยเนาะ นะเห็นไหมคะว่าเราทุกคนนะคะ นี่สามารถสร้างจินตนาการได้เนาะโอเคนะคะเปรียบเสมือนว่าเฮ้ยเราได้รับแล้วมันเป็นเช่นไรนะคะใส่อารมณ์ความรู้สึกแบบฟินเวอร์เข้าไปเลยนะคะ เราทุกคนนะพี่ฝนเชื่อว่าเรามีพลังแห่งจินตนาการนะคะเราทุกคนอยู่บนโลกนะคะแห่งความคิดทุกคนมีความคิดหมดเลยนะคะเราสามารถจินตนาการได้วันหนึ่งเป็นหลายร้อยเรื่องอะจริงนี่จริงๆสินะคะ นะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้โฟกัสนะคะว่าเราต้องการอะไรจริงๆกันแน่นะผลจะเกิดขึ้นนั่นก็คือการโฟกัสด้วยนะคะว่าเราจะเอาอะไรแต่หากเรานะคะโฟกัสแล้วแต่ดันนะคะเผลอพูดไปว่าเงินมันหายากก็แน่นอนนะคะทุกอย่าง cancel ไปแล้วเรียบร้อยนะคะจงตั้งสติให้ดีนะคะ ใส่พลังงานนะคะแห่งความรู้สึกว่าเป็นไปได้นะฉันนี่แหละคู่ควรนะคะอะไรที่เรายังไม่เชื่อก็ไปตอกเสาเข็มให้เชื่อมั่นนะคะ เราเป็นคนดีใช่หรือไม่เราเป็นลูกที่กตัญญูใช่หรือไม่นะคะ เห็นไหมคะเรามีจุดดีนะคะทุกคนมีข้อดีหมดเลยนะหาให้เจอวันนี้หาให้เจอนะคะข้อดีอะไรแล้วจะได้เอามาใส่ว่าฉันคู่ควรขนาดไหนนะคะแล้วจากนั้นยังไม่พอเราเรียนรู้กันแล้วว่าในเรื่องของไขสมองไขความลับของสมองเนาะที่ เราเนี่ย หากคิดอะไรซ้ำๆนะคะบวกกับความเชื่อเต็มกำลังเลยนะคะ ความเชื่อเต็มกำลังเลยว่าเราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าคู่ควรนะเชื่อมั่นไปเลยนะคะบวกกับอารมณ์นะคะบวกกับอารมณ์แห่งความสุข ความร่าเริงความเบิกบานว่าโอ้ฉันได้มาแล้วเนี่ยฉันจะแบบว่าจะทำอะไรอย่างไงบ้างนะคะฉันจะไปแบบเขาเรียกอะไรมีการบริหารจัดการเงินอย่างไรฉันจะเอาไปลงทุนตรงไหนดี ฉันจะแบบว่าให้รางวัลอะไรกับตัวเองดีนะคะอาจจะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะได้หมดเลยนะคะอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ให้คนที่รักให้ลูกนะคะซื้อของขวัญให้แฟนก็ได้หมดเลยนะคะใส่เรียกได้ว่าใส่พลังรวมไปเลยนะคะทั้งภาพชัดเจนนะคะ ทั้งความเชื่อมั่นนะคะแห่งพลังที่ยิ่งใหญ่ในตัวเรานั่นก็คือพลังแห่งจิตใต้สำนึกนะคะทุกคนมีพี่ฝนย้ำให้เลยทุกคนมีเหมือนกันหมดนะคะขอแค่เรา <laughs> ออกก้าวแรกนะคะนั่นก็คือตามหาไขว่คว้านะคะหาพลังนี้ในตัวเองให้เจอนะคะแล้วพลังนี้มันหายากไหมพี่ฝน บอกให้ง่ายๆก็ได้นะคะเวลาที่เรามีความสุข เราจะค้นหาพลังนี้ได้จากเวลาที่เรามีความสุขแบบเพลินๆไปนะคะหรือแบบเดินทางนะไปต่างจังหวัดไปอะไรเงี้ยก็มองภูเขามองต้นไม้อะไรแล้วก็เรารู้สึกมีความสุขอะค่ะแล้วก็เราแบบช่วงเวลานั้นคือมันเขาเรียกว่า ปลดปล่อยเนาะได้วางเรื่องราวที่ทำให้เราเกิดความทุกข์เนี่ยเราไม่มีแล้วนะคะเวลานั้นมันเป็นอะไรที่เวลาแบบเพลินๆมากเลยสนุกสนานนะคะรู้สึกเฮ้ยมันเบามันสบายมันอิ่มมันเต็มนะคะมันรู้สึกมีความสุขนะกับการเดินทางในครั้งนี้นั่นแหละนะคะจะเริ่มนะเราจะเริ่มนะคะเรียกว่าเราเข้าใกล้ เราเข้าใกล้แล้วนะคะขอแค่เราตั้งสติดีๆว่าเฮ้ยช่วงนี้แหละนะคะเราจะใส่โปรแกรมอะไรนะคะ นะหลังจากนั้นเนี่ยเรียกได้ว่ามีอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือออกไปออกกำลังกายนะคะวิ่ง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 จนเหงื่อออกเลยนะคะวิ่งจนแบบว่าร่างกายนะคะ refresh นะคะกลับคืนมาสู่สภาพปกตินั่นก็คือ เขาเรียกว่าพลังแห่งควอนตัมฟิสิกส์เนาะ <laughs> ความกระปรี้กระเป๋าความสดใสจะกลับมานะคะช่วงนั้นคือช่วงเวลาแห่ง การเข้าใกล้ <laughs> พลังที่เรียกว่าพลังแห่งจิตใต้สำนึกนะคะโอเคนะทุกคนไม่งงนะคะ5ขั้นตอนง่ายๆเอาไปฝึกฝนนะคะเป็นการเล่นเกมนะเรียกได้ว่าเป็นการเล่นเกมนะคะอย่าทำจนเครียดนะคะหากไม่ได้ก็ปล่อยวางไปนะคะอย่าเพิ่งเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ต้องบอกตัวเองว่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่คือการฝึกฝนนะคะ ฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆนะคะเดี๋ยวก็ชำนาญเองเนาะเหมือนที่เราอะพูดมาจนวันเนี้ย <laughs> ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะคะเนี่ยแหละเหมือนกันเลยนะคะวิธีการก็เหมือนกันเลยนะคะฝึกซ้ำๆซ้ำๆนะคะพี่ฝนเคยใช้วิธีการนี้ตอนที่เรียกได้ว่าเรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะคะเกี่ยวกับเลขมือถือตอนนั้นเนี่ยดร.ไก่เนาะซิม789อะค่ะเขาเปิดนะคะเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วเขาเปิดให้คนนะคะที่สนใจศาสตร์เนี้ยเข้าไปเขาเรียกสัมมนาเนาะสัมมนาสดนะคะฟรีฟรีนะคะพี่ฝนก็แบบ ตื่นเต้นมากเลยนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากไปนะคะฉันอยากรู้เรื่องนี้ว่ามันคืออะไรอย่างไรกันแน่แต่ก่อนหน้านั้นคือซื้อหนังสือมาอ่านแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ศึกษาด้วยว่ามันคืออะไรนะคะสุดท้ายก็คือความเชื่อนั่นเองนะคะเห็นไหมคะถ้าเราเชื่อว่ามันดีนะคะถ้าเราเชื่อว่ามันได้นะคะเราก็ได้รับอย่างแน่นอนนะแค่นี้เองนะคะแล้วก็พี่ฝนก็บอกว่าอุ้ยตอนอาบน้ำนะพี่ฝนจะใช้เวลาแบบตอนอาบน้ำแล้วก็แบบ ฉันอยากไปนะคะแล้วก็ใส่แบบความรู้สึกไปเลยว่าฉันต้องได้ไปนะคะแล้วก็นะคะอีกไม่กี่วันมั้งคะประมาณวัน2วันต่อมาเขาก็แจ้งมาว่าคุณคือผู้โชคดีนะคะเป็นหนึ่งในนั้นแล้วก็ได้ไปแบบฟรีนะคะหมายถึงว่าไม่ได้เสียไม่ได้จ่ายค่าบัตรค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็มีค่าเดินทางโอเคอันนั้นเรายอมรับ เห็นไหมคะว่ามันก็แบบว่าเอ้ยสนุกดีเนาะง่ายๆดีนะคะแล้วจากคนที่แบบไม่มีโชคลาภในเรื่องเงินทองแบบฟุกๆเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ปรากฏว่านะคะ <laughs> ไอ้ที่ซื้อ ฉลากออมสินไว้นะคะโอ้โห4ตัวคิดว่ายากไหม2ตัวยังว่ายากเลยเนาะ4ตัวโหยังมีแบบว่า ได้มาด้วยอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกแบบขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณมากที่ฉันได้รู้กฎนะคะฉันได้รู้ความลับนี้นะคะแล้วฉันนำมาใช้กับตัวเราเองนะคะใช้กับตัวเราเองนะคะจนเรารู้สึกว่าเราเนี่ยเฮ้ยก็เป็นคนหนึ่งเนาะที่โชคดีนะคะจากเมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยเชื่อมั่นในเรื่องนี้เลยว่า ไม่มีอ่ะมันเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอหลังๆมานะคะเริ่มรู้กฎนะคะเริ่มรู้ความลับนี้นะคะแล้วก็ไปศึกษาก่อนนะคะเพื่อตอกหมุดให้เชื่อมากยิ่งขึ้นเนาะ เห็นไหมคะไม่ได้ยากเลยเห็นไหม ง่ายมากถูกไหมคะแค่เรานะคะมีความสุขนะร่าเริงเบิกบานนะคะแล้วก็เติมพลังความคิดนะอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยให้อยู่ในเรียกได้ว่า happy ไปตลอดเวลาเลยนะคะ24ชั่วโมงมีเท่าไหร่นะคะเรียกได้ว่าฉันคือสุขนะคะไม่เป็นคนที่ไร้ความทุกข์นะไม่มีอะไรเลยนะคะว่างๆโล่งๆโปร่งสบายนะคะอะไรจะเข้ามาทดสอบเรานะคะเรามีสติมากพอแล้วก็ตั้งรับนะคะแล้วก็ก้าวข้ามมันไปให้ได้นะจบแล้วรวดเร็วไหมก็ ขอเป็นกำลังใจทุกคนนะคะ มีความมุ่งมั่นนะมีความพยายามมีความตั้งใจที่อยากจะฝึกฝนพัฒนาต่อไปนะคะเรียกได้ว่าใครรู้ศาสตร์นี้นี่เป็นคนที่โชคดีมากเลยสุดๆไปเลยนะคะ ถ้าใครเรียนรู้และยังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะคะค่อยๆพัฒนาเรียนรู้ไปที่สำคัญก็คือฝึกฝนสมาธิบ่อยๆบ่อยๆนะคะยิ่งฝึกนะคะเราจะยิ่งมีสติปัญญาที่เฉียบคมมากยิ่งขึ้นไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายขอให้ทุกคนโชคดีนะคะดึงดูดอะไรก็ง่ายง่ายง่ายเนาะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะ ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินนะคะใส่โปรแกรมให้ตัวเองเลยฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินนะคะเอาแล้วก็หาภาพนะคะเกี่ยวกับการงานการเงินเนาะให้มาดูบ่อยๆนะคะอะไรที่เรา เห็นซ้ำๆบ่อยๆแล้วก็รู้สึกดีรู้สึก เขาเรียกว่าอิ่มเต็มนะหัวใจพองฟูนะคะเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่สามารถนะคะที่จะเรียกได้ว่าโคตรโชคดีเลยไปแล้วจ้า เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ